ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพัน บ้านนามื้อนี้ผมว่าสิมาเก็บหัวบัว หัวบัวแดงไหมครับ นี่แหละน้องครับ ผมเคยมาเก็บแล้วแต่ก่อนครับ แต่ก่อนช่วงนั้นน้ำมันหลาย แต่ก่อนแถวนี้มีแต่น้ำครับนี่ นี่แถวที่ผมวางโฟมแถวนี้ แต่ก่อนน้ำขึ้นมาหอดปีเลยครับ ครับช่วงนี้ แต่ตอนนี้น้ำแห้ง ผมสิลองงมเบิ่ง สิหมานบ่มื้อนี้ ครับหนองใหญ่อยู่เด้ล่ะครับ มันเป็นหนองปลาทำเลครับ ผู้ใดมางมก็ได้ พูนเห็นไหมไงไม่อยู่ลิบลิบพุ่น อาบานนี้ผมสิลองงมมึงสิหมานบ่
จะค่อยเบิ่ง
<laughs> คอยเบิ่งนะครับ
ซ้ำนั่นก่อนจะค่อยเบิ่ง ปิดไว้ซะจะค่อยเบิ่งจะค่อยเบิ่ง มันบ่เห็นดิพูน
เดี๋ยว
ลงลงมึงบ่ได้ก็บ่ลง สายจังสัน มัดเนี่ย
น้องอยู่บ้านเนาะยังโสดมา คนกูนี่บ่ไหวเลย มันบ่แม่นมันบ่แม่นเด้ เอาให้เรื่องอะไรนี่
เห็นคลิปดิใส่บัวไปส่งมา
คุยเล่น คุยเล่นคุยเล่นได้
ผู้เรียน
อืม
อาจจะว่าเห็นอยู่สิว่าล่ะ
คนนี้ฉลาดเด้ แต่ฉันคุยฉลาด มันบ่แม่น
ทีนี้เราต้องสิแม่นนี่
มันบอกมันรู้เป็นยังไง บ่เห็นหัว
มันสิขึ้นมาล่ะจังซี่
ไป ฉันไปหาอย่าง
เหยียบเอา
เหยียบมันไปบ่เห็น
จะให้กล่องมึงก็แน่ละก็ปิดไว้กัน
นี่ครับหมานอยู่หมานอยู่ นี่ครับ พอได้อยู่ครับ หมานอยู่ นี่หัวไม้มันสิมี งอกการขึ้นมาอยู่ครับนี่ครับหัวไม้มัน เดี๋ยวเอาไว้ตอน ผมงมขึ้นมาผลนะครับค่อยพอกันครับ ครับพี่น้อง
งมบัวกันว่า
นี่งมบัว อันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก ตกปุย
เป็นกล้องอยู่ก็มี
นี่กองอยู่กับมีนี่ บาดนี้มีเจ้าของอีกไหม
เป็นท้องนี่มีเจ้าของ
มีเจ้าของอีก นี่เจ้าของนี่
เดี๋ยวกัน
นี่
อย่าสั่นเฮ้ยนี่เฮ้ย
นี่เจ้าของนี่
เป็นตาย่านเถอะ
เพิ่นบ่โบราณเพิ่นว่ายาดึง เพิ่นว่าเอายาสูบ ยาสูบใส่น้ำ ยาสูบใส่น้ำแล้วก็รูดๆมันสิออกเองเพิ่นว่า นี่ล่ะ
อย่ามาใกล้ค่อย
จังซี่แหละ
เอ้ย
นี่ มีเจ้าของ นี
บ่ออกอีกเอ้ย
่
ไปล่ะ
นี่ ใช่ล่ะ นี่ครับพี่น้องนี่
ไปล่ะ
นี่คือดึบคือดึบเลยไผเสียบ้างมบัวครับบ่ย่านปีงกับมาได้เด้อครับ
เฮ้ย
อ่าผมบ่ย่านนี่ผมอ่ะ
เฮ้ย
นี่ พี่น้อง
ไม่เลือด
นี่ มันแพ้ ปีงนี่มันแพ้
ยาสูบ
ใช่ล่ะ
จักจุดนั้นกระดึบกระดึบอยู่นั่น ตีนเดียวๆอยู่นั่น
นี่ มันแพ้ยาสูบด้วยครับ บีบยา
โอ้ ย
บีบบีบบีบยาสูบใส่นี่ มันสิตายเลย นี่เว้ยกัดไผบ่กัดเนาะสูเนาะ กัดคนบ่ย่าน นี่ บีบน้ำใส่นี่น้ำยาสูบใส่จะตายเลยครับ ไม่ต้องใครยาก บ้านนี้ก็เลือดที่บ้านนี่
นั่นแหละอุด ใส่อันนี้ละอุดไว้
อ่ะ
คัดเลือด
เอายานี่แหละคั้นเลือดมัน ผู้ใดบ่ย่านปีนกับมางมเด้อ ผู้ใดย่านก็บ่ต้องมา ล้างมือก่อนลักกัดยามใดวุ
กลัวสิได้บ่แม่นง่ายๆตัวนี้
เว้ย
เฮ้ย
มาง่ายแล้ว เจ้าของเขามีอีก
ข่อยเศร้าลงแล้วเด้อข่อยย้าน
เศร้าลงกับยูทานนี่ละ <laughs> เศร้าลงนะ
เศร้าแล้ว
เศร้าลงกันเศร้าลงกันนั่งทานนี่ตัว เดี๋ยวข่อยลงผู้เดียวเอง ครับ นี่แหละมือนี่ผมไปหาไปงมหัวบัวได้ครับ มันก็งมยากอยู่ครับ หอยคันพ่อหอยคัน ปีงกับพ่อปีงนี่ซัดเลือดสะเลย เห็นแล้วครับนี่ตัวที่มันกัดผมนี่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  นี่ ตัวใหญ่เลยนี่นี่ คือบ่ตายให้ท่านผู้ชมยางเบิ่งนี่ ยางมึงยางมึง นี่ครับเบิ่งเบิ่งตัวใหญ่เลยนี่ครับ นี่ตัวนี้ล่ะกัดผมนี่ ยูยืดยืดเดียวซ้ำนา ใช่ไหม เออไตเบิ้งไตเบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งเออ ผู้ใดสิมางมหัวบัวกะ บ่ย่านปีงกับมางมเด้อครับ นี่ นี่มันถื่นผมมันเลือดสะอยู่เลยนี่ นี่ใช่ล่ะ ไตบ่เห็น นี่ครับ นี่ แต่ล่างผมก็ล่างอยู่แต่ล่ะล่างมันออกคือเขา พุ่น ไปไงไกลปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย เออ นี่เพิ่นเอิ้นปีงหยัง ปีงข้าว โบราณเอิ้นปีงข้าว เออ ผมก็เลยจับใส่ ถุงปุ๋ยมานำ ข้าบ่จับมามันก็สิกัดผมอีก อ่า จะได้ก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พัน บ้านนาเลยครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย